Da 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 da. Da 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 da. To dance is to let your soul bloom.
ช้า หวัดดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะอยู่กับฮีโร่ใหม่ล่าสัตว์เลยนะ อย่างอีโดเคไม่ใช่นะคะ อ่านว่าอะไรอ่ะ Erin Erin นะคะไอรินอะไรวะ อ่านว่าอะไรสักอย่างอะไร something เนาะช่างมาเถอะนะคะฉันเรียกอีแมงงอแล้วกันจบๆนะ แล้วจะบอกว่าเพิ่งได้ชีฟรีมาเมื่อกี้นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่านะคะ เขาบอกว่าตัวใหม่โกงนักโกงหนานี่อยากรู้เหมือนกันว่าเราเล่นเลยจะออกมาก่อนหรือเปล่านะคะ เราเล่นตาแรกด้วยนะคะไม่รู้จะปังไหมเนาะอ่ะก่อนไปรับชมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ฉันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนี่เลยนะคะ เว็บเติมเกมที่ดีที่สุดในประเทศโลกนะคะ ขอแนะนำนะคะหนุ่มๆพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมายการันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสนคน โอ้โห ลดเกิน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคลเวอร์เพย์ ดอท คอม เติม ROV วันนี้ชี้เพียงแค่ Open ไอ ดี คุ้มถึง สาม ต่อ หนึ่ง ส่วนลดจัดเต็ม สอง ได้รับ Clever Coin ทุกๆ ยอด หนึ่งร้อย บาท สาม ถ้านำโค้ดของฉันไปใส่ตอนชำระเงินได้ส่วนลดเพิ่มอีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อ่าอย่าลืมไปเติมกันนะคะ เดี๋ยวเข้าสู่เกมของเรากันดีกว่านะคะ เผยโชว์มาค่ะอีพวกผู้ร้าย ฝั่งเราก่อนแล้วกันเนาะคนแรกนะคะอีแก่โอเมนนะคะตอนนี้อีเตียริสนะจ๊ะ คนที่สามนะคะเกแก่อีโรกนะคะ แล้วดูชื่อ ยืนดูดแหลดยันแปดโมงอุ้ยเธออึดเนาะคนที่สี่คือตูเรนนะคะที่เป็น anti fan อาริสนะคะ ดูจากชื่อก็น่าจะรู้แล้วเนาะคนสุดท้ายจะเป็นใครไปไม่ได้นะคะนอกจากฉันเองนะดาราเบอร์ใหญ่โอ้ยสวยอะแต่ทีมเรานะคะไม่มีใครเป็นคนป่าอุกะอุกะเลยอะแต่ไม่เป็นไรหรอกนะคะ เพราะว่าเราสู้ด้วยใจใช้ใบหน้าแค่มีความสวยของคุณเลิฟดิดก็ชนะไปละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนด้านล่างพวกคนเลวคนชั่วนะคะ คนแรกเป็นอีฮยาแหลดตูดนะ ส่วนคนที่สองอีแบงเมาค่ะ ตัวปลอมด้วยเพราะตัวจริงอยู่ข้างบนค่ะ อย่ามั่นอย่าเก่งแล้วก็ดูกับฉันก็คือแพ้นะคะ ถึงจะเข้าปากก็แพ้ค่ะ <laughs> คนที่สามเป็นเทพยอดนะคะ ตามด้วยไอริปิดท้ายด้วยตูเรนนะจ๊ะ ลันลันลาอารมณ์ดีสุดๆอ้ายยอมมายิงกูได้ยังไงเนี่ย เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นใครคะว่ายิงฉันเนี่ยฉันระดับไหนหล่อระดับไหนนะคะ ฉันเรียนสูงจบอะไรมาเธอรู้หรือเปล่า
เรียนจบอะไรปริญญาตรี เสียดายตังค์
อีนี่มันด่ากันแรงมากเลยฝากไว้ก่อนนะคะ ยิงนกยิงไม้สักหน่อยสิไว้เห็นมันสองคนละเมียนติด้วยนี่ ไหนลองซิไหนลองซิ อ้าว <laughs> ไม่เห็นแรงในคลิปคนอื่นเขาเลยวะ นอกจากฆ่ามันไม่ได้เรายังตายด้วยนะคะ มีสองกรณีนะคะที่ฉันคาดเดาได้ที่มันไม่ตายเนาะหนึ่งคือเราเป็นกระเทยนะคะ จี เอ็ม ไรเดิม damage นะคะสองคือเรายังไม่มีของนะคะ แต่ว่าฉันว่ากรณีที่หนึ่งแหละ ด้านบนทูเรนเก็บแบงเมาตัวปลอมได้รัดค่ะฉันกำลังเคลียร์ creep นะคะขณะนั้นก็โดนรุมเหมือนมูลมาเหมือนควายเลยอีฮายาติยอนมันน่ามากเลยเราไปยิงฉันได้ไงวะ ฉันแค้นมากนะคะฉันจะไม่ให้อภัยมันแม้แต่นิดเดียวนะคะ เหมือนกับประโยคที่มีคนเคยพูดว่าถ้ามัวแต่ให้อภัย แล้วเมื่อไหร่จะได้แก้แค้นและเหมือนว่าช่วงเวลาของการแก้แค้นจะมาเร็วนะคะ พี่โอเบนจับฉ่ำคำพอมาฉันยิงยิงแล้วก็ยิงค่ะอีฮายาเตะตัวเย่ไปหนึ่งตัวอียอนก็ไม่รอดนะคะโดนฉันยิงค่ะตายเลยนี่นะ ว่าแต่ทำไมเราไม่ได้คิวนะ เออแต่ช่างเถอะฉันขอยกความดีความชอบครั้งนี้ให้คุณพี่โอเมนนะคะ ถึงแม้ว่าพี่จะแก่ไม่แดดีโอแต่แบบนี้เราจะตาย เอาป้อมมาดีกว่าจังหวะนี้อริตันโดน ulti เลยจบๆว้ายแต่มาดีอีไฮยาเตะกับด็อกคาป้อมนะคะ อียอนก็ไม่รอดค่ะ จะมายืนยิงเลยค่ะหนูพี่มีแข่งขน้องดูด้วยนะ เราสองคนเป็นคนละชั้นกันจ้า แต่อียอนมันไม่ยอมนะคะ มันส่งผัวตูเรนมาแก้แค้นแทนฉันนะ อีตูเรนมันเด็ดปีฉันแล้วก็ปล่อยนกมาจิกกีตายเลยอะฝั่งเรานะคะ มาเดินรณรงค์ร่วมกำจัดอีแมงเม่าตัวปลอมนะมาสีขนาดนี้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วค่ะ เราบุกอย่างต่อเนื่องนะจ๊ะอีแมงเม่าตัวปลอมเหมือนยังไม่เข็ดนะ มาอีกก็ตายอีกนะคะ ให้เขารู้ไปเลยนะคะ ว่าใครคือตัวจริงของเธออีฮิกับ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่ภาคอีสานมั้ง
อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่ภาคอีสานจ้ะเออ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
หรือว่ามึงหูแตกตาบอด อีควาย อีสมองเสื่อมไม่รู้จักจับหน้าก็ควายทำตัวเหี้ยอีก อีจันไร ออกไป
ด้านบนนะคะ ชุกชุมมากๆนึกว่าพวกแมงวันนะคะมาบินตอมอะไรแถวนี้คุณพี่โอเมนนะคะพุ่งถลาไปหาไอริฉันยิงปิ้ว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 นะคะชีตายเลยส่วนคุณพี่โอเมนก็โดนยอนซอยตายเหมือนกัน คิดว่าฉันไม่รู้หรอว่ามีคนแบบตีมังกรอีตัวปลอมนี่แน่ <laughs> อีพวกของก๊อปเกตสี่และอีไฮยาเตะนี่มั่นหน้ามากเลยค่ะมาพุ่งใส่ฉันไหนขอสวนหน่อยดิ
ความสวย
จังหวะนี้ฉันหน้ามืดนะคะ ตูเรนฝั่งนู้นนะคะล่อฉันด้วยกางเกงในใช้แล้วถลาหน้าไปดมอย่างไม่รักตัวกลัวตายสุดท้ายก็ขิดคาบอกค่ะ อีแมงเม่าตัวปลอมไม่ยอมนะคะ พี่โอเมนล็อกมาแล้วค่ะ ตีของซะหน่อยนะคะเพื่อความสดชื่นโอเคได้ของและบันไดแต่ดูเหมือนว่าช็อตนี้นะคะอินเทอร์เน็ตบ้านฉันจะกันซีนะคะมัน ping วังยมน่านสุดๆเลยฉันก็เลยตายห่านะคะนี่ไม่ได้แก้ตัวนะคือเน็ตมัน ping จริงๆค่ะฉันไม่ขอพูดเรื่องนี้เลยนะคะใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะเดี๋ยวคุยกับทนายฉันเลยนะจ๊ะช็อตนี้นะคะเป็น fight สุดท้ายที่ยาวนานมากนะคะเริ่มจากที่ไฮยาเตะมันเร้าหรือฉันนะคะอีนี่ฉันบอกว่าไม่เอาไม่เอามันก็ยัดปากฉันนั่นแหละฉันจุกเสียที่คอนะคะจนตาลอยเลยแต่ไม่เป็นไรค่ะเรามีตายเกิดนะเปลี่ยนตายเกิดไปแข่งด้วยนะคะแบบ pro player อีไฮยาเตะตายเหมือนกันพี่โอเมนมันจับไอริให้ฉันยิงปิ้วปิ้วเลยนะคะไอริตายนะคะโอเมนฝั่งเราก็ตายเช่นกันเนาะตอนนี้ Shopee Lazada มาส่งแช่แข็งแล้วนะคะเอาบวกต่อก็ได้บวกต่ออีทูเรอติใส่ฉันฉันอติส่วนแล้วก็แข็งนี่ขี้โกงนะแข็งแล้วอติยังทำงานอะยังไงก็ตามนะคะฉันก็ยังตายห่าอยู่ดีนะคะสุดท้ายนะคะมีพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยนะคะพี่ทูเรนแล้วก็มาอาริสนะคะแล้วเมื่อกี้อะฉันยืนยิงไปสิบปีเลยนะคะแต่ไม่ได้ kill สัก kill เลยอะเอ้ยดอยอะหลังจากที่ฉันได้เล่นตัวนี้นะคะขอบอกคำเดียวว่าอย่าลืมแบนมันนะคะ อย่าปล่อยให้หลุดนะคือมันขี้โกงมากเลยทุกคนขนาดฉันเล่นแบบมัวๆซั่วๆนะคะครั้งแรกยังแรงขนาดนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้น
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
เลอไหมคะ เรื่องราวดีๆเวอร์